ผักให้ซื้อได้
ใส่ปลานิลอยู่ใส่ปลา
คู่บ่
ย่างหนีที่กันย่างมาหาแหละแนวนี้ หลอบไหม
แต่ไปแกะมันใหญ่
เอา ยาเราที่ที่กระถามเจ้าภาพที่เราคอยกันเขาให้แก้วได้มาเขาก็ดิ้นแก้ว
มันแก้วอันแก้วน่ะเอาไปเฮ็ด
อุ้ยตับก็ยังยังยัง
โอบยังว่าลวก แต่ว่าน่ะ
เออลวกลวกเฮ็ดแก้วโค
เอาเอา
พอมันบ่มันบ่สุก โอนบ่มันบ่สดอะเด้กอมันหลายมื้อละ อืม
อุ้ยอันนี้ไหม
นี่ที่ออนซอนอันนี้มันแห้ง
อีหยังคือหลายเด้ เอาเอามาหยังล่ะวะเนี่ยคือเอาสิเอามาหลายเด้อปลาเนี่ยวะ
เออเอามาก็แบ่งกันไปตัวแบ่งกันเมื่อกินน้ำเฮียนตัว
พอดีตอนพี่น้องมาโฮมพอดีเลย มาแบบแบบ
แต่
มาแบ่ง
นี้เลย
บ่ต้มเนี่ย
เลย
ลวก
แล้วแต่สิเฮ็ดเด้มัน
อืม
เนี่ย ให้ลูกอิ่มบ่ให้
สิออกเอาแล้ว
กูสิเล่นให้ลูกอิ่มด้วยดินไทยมันหน่อยลงก็ว่า
เออ
ส้นก็ส้นทางมัน เป็นดินที่อยู่มีแล้วก็ว่า
เฮ้
เอาเทลงมาอีก นี่
มันหน่อยโพดแล้วว่ะ
จากที่ละจะว่าแก้วกับอุบาทจัก
เออ เฮ้ย
มึงไล่ให้ไปเบิ่งเนี่ยนี่
เมื่อไรจะถ่าย ช่อง YouTube
ถ่ายกับห้องน้ำติล่ะ
<laughs> เออคนละทายตัวโอ้ย <laughs> เออให้ เอฟ ซี นะ เอฟ ซี โอ้หลายแห้ง ติดตาม
จ้ะ
เอาเอาเอาพอจะได้ฟักมอนเดี๋ยวจะพาไปเอาหมดแดงเด้อ ห้างมีแต่บอกใหญ่ๆเลย
เดี๋ยวไข่มันมานำไหน
อืมก็สิคัดเอา
ขล่ำไข่
อ๋อ
เออ
เยี่ยมแล้วก็ซอยกันที่ละเอ็ดแต่หมอเอาหาแต่ไข่หายังมันก็ไข่ตัวบนแล้วเป็นโจรบุญหัวตัว
สิคัด อุ้ย ปลาตัวใหญ่แฮงไปหาคือบ่ได้ว่าตัวใหญ่แนวนี้วะ บ่บ่อบมาว่าสิมาลาบบ่ได้กินจักเทื่อ
ถามอัน
โอ้
ลุงอันนี่มันที่
อุ้ยอันนี้มันติ แสดงว่าเฮียนงานบ่ปาดกินกันเลยบ่นี่แม่ ฮึ เอ้ย
ดอกจอกมัน
นกจอกมัน
ดอกจอกดอกจอก
เออ
ไปเฮียไปไปไป ไปไกลๆไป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 
ไอ้หมวก เออมันยังมืดไป เอามาตาม ใส่หมวก
ไปไป
บรรยากาศสวน น้องนาโคกโมเดิร์นยาม เที่ยงเที่ยง นี่แหละมาเอาปลานี่แหละเมื่อกี้นี่กำลังสิลาบกันเนี่ย คือลาบปลาครับพี่น้องมื้อนี้ ลาบปูลาบปลาพี่น้องมายามจัดหนักจัดเต็มเลยละมื้อนี้ เจอกันมื้อนี้ลาบปลาจ้า โอ้โห พาพี่จานมาเก็บตะไคร้ เอออะ สิไปต้มปลากันนะ โอ้ยมาทาน ไปไปเจอขั้นตอนต้มขั้นตอนลวกเนื้อเฮ็ดเนื้อครับผมลาบปลามื้อนี้ ยาวๆเลยจ้า แดดเปรียงๆพี่น้องแดดแห้ง เนี่ยบรรยากาศ สวนโมเดิร์นน้องนาโคกแดดแดด มืดแต่ของกิน ช่วงนี้มันเริ่มแรงแล้วมันบ่เขียวบ่งามคือตอนหน้าฝนเนาะ ข้าวก็เยอะแยะ โอ้ตะไคร้ปลูก เองสวยงามแจ๋วไป ตันมันหมูเว้ย <laughs> โอ้ยางเร็วจ้าขาเนี่ย <laughs> โอ้ยมันหมูเว้ย อืมฝัก ฝักกราบในงานแต่ง โอ้ยฝักในตำนาน
เดี๋ยวจะใช้ตุ่มมัน
อีตีกเนาะ ว้ายนั่นแหละอีตีกมันบ่มาสิแสบบ่เนาะว่ะ
อืม แซ่บ
อืม
โอ้ตำ
ว่องขามแม่ค้าบาท อ่านี่แม่ค้า
ต้ม มือ อ้วนขโมงเลยต้มดอกนี่ โอ้ปลา
งูสิงมันบ่เข้างู เออมีแต่งูเห่าแต่มี
คักคัก
งูสาโอ้งูงูดังเห
ตกไงเลยอุ้ย
ไปเป็กน้ำผึ้ง
หัว
มันเผ็ดเฮ้บักพริกตัวนี้เสื้ออีหลา
บ่
จะน้อยก็ได้
อีหลาอย่าบักม่วงมันนี่
อืม
ว่าถ้าไม่อยากก็สั่งสิได้กินตี
พริกใหญ่หนูสุดยอดเลย
ไปไปเผาไปก้อนน้ำไม้กูน้ำ
เออขนาดนั้น
คนรู้
ผงนัว
รับตา
หลายแสบหลาย
อุ้ยกระยอมมันแซ่บ ตามปริมาณแหละเนาะปลามันหลาย
ปลามันหลาย
ใส่หลายตัว อืมข้าวคั่ว ปั้นมือเช้าที่ขัวใหม่ๆเลยติ ปั้นว่าสิหัวมายังวะพอแล้วลูกปั้นแต่เด็ก เออ
หอม
อืมปลา
อีนู้มันแทงดานยาวไปแล้ว
ตำอยู่บ่นี่ตำหมู
แดกน้อยนึง
อืมรอสักหน่อยพอเป็นพิธีกินมันเนาะอืม
อันอัน คนจังหวัดอำนาจนี่เนาะ
ใส่ได้กัน
น้ำ
คือจัง แมนแมนแมน
ก้อยก้อยตอนก้อยก็เด็กว่า
ขาดยังล่ะ เออปูได้นั่นปูได้
เขามาหนูมา
เราจะกินต้มแล้ววะ
อืม
ยกมาหลายแต่แม่
ตำ
เออมันในหอมันมีหลายอยู่
ยกไปเลยดีกว่า
เออยกไป
บ่กินบ่พริกอีกเพราะว่ามันบ่ตรวจ
กินอยู่นี่จะมีหมูไปกินทั้งหมด
โดดบ่
เนาะถ้าจะนั่งกินน้ำหมู
ไปอัน
บ่กินน้ำหมูมันสิแซ่บ
ปูบดิบก็มีเนาะ อืมอู้หมดแดง
ส้มไม่เปรี้ยว
สมสมบ่
บุ้งแล้ว ป้าใส่ปลาแดกขวดเดียว
บวชด้วยนี่ก็สวย บวชก็ต้องกินบวงก็ต้องการหนูอะไรอย่างนี้เนาะ
นัวไปน้ำกันเลย
เมนูคั่ว
โอ้ยเป็นแต่สูงแห้ง
อืม ทีมงาน
เป็นไง
<laughs>
เออเอาตัวนี้ใส่ก่อนนะ
ตั้งมา
กูล่างอะผม
ไว้กูกินมาแล้วเลยแล้ว
บ่ บ่คือว่าคนสิไปเป็นตัวนั้น แต่ว่าเป็นปั๊บมันไปเลยไปตามเรื่องตามราว
มาเข้ามาบัดนี้
มาเด้อ
พี่น้องมาเด้อ ข้าวกินข้าว
มาเด้อกินเขา
ห้องมาเนี่ย
โอ้
เด้อมาเด้อแล้วอะไรไม่ไหวนะยายแว่น
ม่วนหลายดีเลยยังมีเนื้อ
นี่ก็
เฮ้ยอะไรอีปูบ่
อีปูมันไหนที่หาอีปูคนมันมันแหน่
อืม
อืมตัวสูงก็มี
พ่อ
หาตัวสูง
สุกก็มี
ไก่ตัวมันบ่ดีเนี่ยเดี๋ยวข่อยสิเอาออกมาเดี๋ยวข่อยสิไปย่าง
มามามาครับนั่งกินนะ มานั่งกินไปนั่งทายไปนั่ง
เออเดี๋ยวแล้วนี่
มาพี่มาพี่ดำยกมาพี่
มาพี่จ้ามา